หากมีน้ำมูกให้กำจัดน้ำมูกให้หมดก่อน หรือล้างจมูกก่อน เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย วิธีการใช้ยาพ่นจมูก เปิดฝาครอบขวดยาออก จับขวดยาในลักษณะตั้งตรง เขย่าขวดยาในแนวดิ่งแรงๆ ก่อนใช้ยา วิธีการจับขวดยา ให้จับขวดยาโดยให้หัวแม่มืออยู่บริเวณที่แป้นกดยา สำหรับการเปิดใช้งานครั้งแรก ให้กดไล่อากาศก่อนอย่างน้อย หก ครั้ง จนกระทั่งยาถูกพ่นออกเป็นละอองฝอยละเอียด ก้มศีรษะลงเล็กน้อย ใส่ปลายหลอดเข้าที่รูจมูก ลึกประมาณ หนึ่ง เซนติเมตร โดยให้ปลายหลอดชี้ไปทางผนังด้านข้างจมูก หรือชี้ไปทางหางตา กดพ่นยาโดยใช้หัวแม่มือกดที่แป้นกดยา กดจนสุดพร้อมกับหายใจเข้าช้าๆ แล้วกลั้นหายใจ สองถึงสาม วินาที จึงค่อยๆผ่อนลมหายใจออกทางปาก ทำซ้ำกับรูจมูกอีกข้างหนึ่ง หากแพทย์สั่งให้พ่นจมูกมากกว่า สอง กด ให้พ่นสลับกัน เช่น ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา หลีกเลี่ยงการสั่งน้ำมูกหลังจากพ่นยา สิบห้า นาที หลังจากใช้ยาพ่นจมูกเสร็จแล้ว ให้เช็ดทำความสะอาดด้วยกระดาษทิชชู่ ห้ามล้างน้ำ และปิดฝาให้สนิท